สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาเก็บบลูเบอรี่จ้าบลูเบอรี่สวนนะคะไม่ใช่บลูเบอรี่ป่าวันนี้ต้องใช้มือเด็ดทีละลูกเลยค่ะทุกคนเพราะว่าบลูเบอรี่สวนนะคะลูกจะ คือมันใช้ที่ตักไม่ได้ค่ะแต่ว่าไม่ได้มาเก็บฟรีๆนะคะอันนี้ก็คือมาซื้อเขาจ้า เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะเนี่ยเราต้องเก็บกันแบบนี้นะคะ เก็บแล้วก็กินด้วยก็คือ อร่อย ลูกเล็กอร่อยจังเลยเดี๋ยวเราไปลองเก็บลูกโตๆมันจะมีลูกโตด้วยนะทุกคน เนาะลูกโตแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นี่นะคะไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ วันนี้เลิกงานแล้วค่ะทุกคนจะพาทุกคนมาดูบลูเบอร์รี่เอาทางนู้นก็มีบลูเบอร์รี่ ทางนี้ก็มี คือมาครั้งแรกทุกคน อันนี้เราสามารถเก็บกินก็ได้นะทุกคน ทั้งเก็บกินทั้งเก็บใส่อุ้ยมัน หาต้นบลูเบอร์รี่ไม่เจอ ขนาดราสเบอร์รี่ยังจะหมดแล้วเลยทุกคน ใช้ละบลูเบอร์รี่บันเอา เนี่ยราสเบอร์รี่ลูกใหญ่มากเลย โอ้ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มาก นี่คือบลูเบอร์รี่สวนนะคะที่เขาปลูกลูกใหญ่ๆเนาะ ก็จะเก็บทีละหน่วยนี่ เก็บทีละหน่วยโอ้ย พอนะ เด็ดเอาทีละหน่วยแบบนี้แหละค่ะที่ว่าคนไทยซื้อกัน ในนี่เนาะ ในห้างเนาะที่ส่งไปขายใช่ไหม ก็จะประมาณนี้เลย นะคะ รสชาตินี่สู้ไอ้นั่นไม่ได้ค่ะสู้ของป่าไม่ได้หรอกเด้อ ของธรรมชาติจะหวานค่ะ ผลไม้สวน ไม่หวานนะคะออกเปรี้ยวๆนี่เห็นไหม ลูกใหญ่นะคะ โอ้ยเก็บทีละหน่วยเนาะมันไม่เต็มถังจากทีเลยแต่ว่ามันหน่วยใหญ่จ้ะ เห็นไหมลูกใหญ่ นี่ ลูกใหญ่ เอาลูกใหญ่ๆเลย เราสามารถเลือกเก็บเอาเองได้ตามใจชอบนะทุกคน เก็บใส่ถังหน่อยๆ
อืม
หน่วยใหญ่ๆ
อืม
หน่วยใหญ่มากเลย
อืม
เอา จะหล่น นะ ต้นบลูเบอร์รี่ไม่มีหนามนะทุกคน ไม่มีหนามเลย Pinja ก็มีกระป๋องหน่อยจ้ะกระป๋องหน่อยมาใส่เนาะ ไม่รู้นะว่าราคาเท่าไหร่ค่ะมาซื้อครั้งแรกเลย ด้วยความที่อยากให้ FC ได้เห็นค่ะว่าบลูเบอร์รี่สวนที่เขาปลูกมันจะแตกต่างจากบลูเบอร์รี่ที่อยู่ในป่าที่ Pinja เก็บขายนะคะ ทำไมบลูเบอร์รี่ในป่าถึงขายดีกว่าเพราะรสชาติอร่อยกว่ากันแล้วก็ มีวิตามินเยอะกว่าค่ะเนาะ ของป่ามันจะอร่อยอุ้ยลูกใหญ่ ไม่รู้นะกินทีไรก็เปรี้ยวอ่ะ มันจืดๆมันก็จะแบบที่พวกเธอกินกันในห้างแล้วพวกเธอบ่นกันนั่นแหละ เนาะ มันเป็นรสชาติของเขาค่ะ Pinja ว่าเป็นรสชาติของเขาแหละรสชาติก็เป็นแบบนี้จ้ะ รสชาติก็เป็นแบบนี้แล้วกิน โอ้เสียงอะไร ถึงนกเหรอ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหม ตกใจหมด กินทีไรก็เปรี้ยว นะเดี๋ยว Pinja ให้ดูด้านใน ด้านในจะเป็นสีขาว แบบนี้นะคะ เป็นสีขาวไม่ได้เป็นสีม่วง จับยังไงก็ไม่ติดมือนะ เนี่ยไม่มีติดมือเลย ก็ที่ซื้อไปทำขนมนั่นแหละจ้ะ จริงๆของปลาแสบกว่า <laughs> พะนะพี่น้องเบิ้ง วิแฮะ ดูนะคะ ทั้งเบิ้งทั้งให้ดูนี่แหละนี่ สวยไหม ลูกใหญ่กว่าของในป่านะคะแตกต่างกันเด้ เก็บเอาเลย เก็บกินก็ได้นะคะทุกคนกินให้อิ่ม กินอิ่มแล้วค่อยใส่ ขุถังกลับไปชั่งน้ำหนักค่ะเพราะว่าตอนเราออกไปเขาไม่ได้ชั่งน้ำหนักคนเด้อ เขาจะมีได้ชั่งน้ำหนักคนนี่แหละคนกินอิ่มกับมีเป็นไร เก็บให้หมด นี่หน่วยงามๆนี่ นี่โอ้จะล้นแล้วจะล้นแล้ว นั่นล้นจ่อยกับมันทุกถ้ามันทุกแล้วมันจะล้นเด้ อ้าว นี่แหละให้ดู
น่ะล้นจนได้
<laughs> ดึงออกก็ดึงทีละสองสามหน่วยโหลดดึงออกปวดปวดเลยเอาตัวไหนที่สุกหน่วยไหนดิบไม่ต้องเอาหน่วยไหนทำจี ไหน นั่นแหละ เก็บเลยอ่ะบลูเบอร์รี่นี่ก็จะมีลูกที่สุกแล้วแล้วก็ลูกที่ยังไม่สุกค่ะลูกที่ยังไม่สุกก็จะเป็นสี นี่แหละสีออกชมพูหรือก็เขียวๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็ยังไม่สุกเนาะ สุกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ สุกแล้วก็จะเป็นสีม่วงๆสีดำค่ะ นี่ Pinja ก็ได้ประมาณนี้แล้วจ้า หุย หนักเยอะอยู่นะ จะบอกว่าบลูเบอร์รี่อันนี้แพงมากนะของปลูกอ่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าทั้งหมดนี้จะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเก็บอีกนิดนึงก่อนอย่าเพิ่งไป เก็บก่อนเนาะ เก็บต่อก่อนนะคะ เก็บก่อนสักหน่อยค่ะนี่เห็นไหมเราก็เอาแค่ลูกที่ เนี่ยแหละ มันทำไมแอบมีม่วงๆนิดนึงอ่ะจริงๆบลูเบอร์รี่มันไม่มีสีม่วงนะ ด้านในเป็นสีขาวเนาะ ลูกนี้คือสุกแล้วนะคะ เราสามารถเก็บแล้วก็กินได้นะคะทุกคน เขาไม่ว่าเด้อ ไป ชเวบ มันก็จะมีลูกที่ดิบนะคะทุกคนลูกดิบก็คือบักย่อมนี่เด้อ คือบักย่อมนี่แม่ อันนี้ก็คือสุกนะคะสุกแล้วก็จะ มันไม่ได้สุกแบบ ว่าจะเด็ดเอาเป็นพวงไปเลยได้นะเนี่ย ช่วงนี้ช่วงเย็นก็ไม่มีคนนะทุกคนเพราะว่า Pinja เพิ่งเลิกงาน แต่ว่าสวนเขาจะปิดประมาณ2 ทุ่มค่ะ2 ทุ่ม ก็สามารถมาเก็บได้สำหรับใครที่เลิกงาน6 โมงเย็นแต่ส่วนใหญ่แล้ว Pinja โหเลิก3 ทุ่มไง นี่วันนี้เลิกงานไวก็เลยมาเก็บเนี่ย นะคะนี่ แล้วก็ นี่นะคะ แล้วเขาจะมีลูกราสเบอร์รี่ด้วยนะคะ สวนราสเบอร์รี่จะอยู่ข้างหน้าค่ะแต่รู้สึกว่าคนเก็บไปเยอะแล้วค่ะทุกคน Pinja ก็เลยขี้เกียจไปเก็บเนาะมันไม่ค่อยดกแล้วค่ะมันไม่ดกแล้วมันหมดแล้ว นะคะเพราะคนเก็บไปเยอะแล้วนะ ทุกคนดูมันก็แตกต่างนะแตกต่างจากที่ Pinja ไปเก็บในป่าเนาะทุกคน แตกต่างกันเยอะเลยลูกใหญ่กว่ากันเห็นไหม ลูกใหญ่ใหญ่มาก รสชาติมันสำหรับ Pinja ว่ามันอร่อยสู้ที่เรา ไปซื้อที่เราไปเก็บในป่าไม่ได้ค่ะ ฝรั่งฟินแลนด์จะนิยมกินของป่ามากกว่าของปลูกนะ ต้นบลูเบอร์รี่ที่เขาปลูกในสวนก็จะ อย่างว่าเลยไหมต้นก็แตกต่างลูกก็แตกต่างด้านในก็แตกต่างนะทุกคนหลายคนเข้าใจที่ Pinja เก็บในป่าเนาะหลายคนบอกว่าเอ้ยทำไมเราซื้อในห้างมัน ราคาแพงมากแล้วก็ มันเปรี้ยวนะคะมันเปรี้ยวมาก ทุกคนคือมันคนละสายพันธุ์ค่ะ ของที่ Pinja เก็บในป่าด้านในจะเป็นสีม่วงหมดเลยนะ แล้วก็จะลูกเล็กกว่านี้ค่ะเดี๋ยวลูกเล็กประมาณไหนเดี๋ยว Pinja ขอแป๊บนึง ไหนล่ะ ไหนดีแป๊บนึงนะคะนี่ลูกในป่า อันนี้คือใหญ่สุดในป่านะทุกคนอันนี้คือใหญ่สุดในป่าส่วนในสวนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลูกประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะแตกต่างกันไซส์จะแตกต่างกันเนาะ นี่ Pinja ให้ดูใกล้ๆก็อันนี้คือ จริงๆอันนี้ก็คือเปรียบเทียบให้ฟังถ้าของในป่าจะลูกประมาณเนี้ย แต่ถ้าเกิดของปลูกส่วนใหญ่คือประมาณนี้เลยค่ะ ที่ทุกคนเห็นในห้างเราก็ลูกประมาณนี้แหละและด้านในก็จะเป็นสีขาวส่วนของป่าจะเป็นสีม่วงค่ะทุกคนเนาะ นี่แล้วก็ราคา Pinja เชื่อว่าแพงแพงกว่าของในป่า ของในป่าอร่อยกว่าแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยค่ะ คือขณะที่เราเก็บ เราสามารถกินได้ ตอนที่เราเอาไป เปรี้ยว เปรี้ยวแบบที่ ทุกคนพูดกันนั่นแหละ เปรี้ยวบางทีก็จืดด้วยจืดแล้วก็เปรี้ยว ของในป่าคือหวานหวานจริงๆนี่คือรับประกันจริงๆค่ะไม่โกหก ดู บางคนก็ไม่รู้จักบลูเบอร์รี่ Pinja เข้าใจนะบางคนไม่รู้จริงๆถ้าไม่เคยเข้าไปในห้างแบบไปดูซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ในห้างบ้านเรามีขายนะคะก็คือส่งมาจากอเมริกานั่นแหละ แต่ของฟินแลนด์อย่างเงี้ยคือไม่ได้ส่งนะของฟินแลนด์ไม่ได้ส่งไปที่ประเทศไทยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นของสวนหรือว่าของที่อยู่ในป่าก็คือไม่เคยส่งไปขายในประเทศไทยนะทุกคน แต่มีสายพันธุ์แบบนี้ด้วยค่ะ นี่ก็คือ Pinja เก็บ ในสวน แล้วก็ ไปจ่ายตังค่ะแต่เราสามารถซื้อเขาเก็บไว้ก็มีนะคะเราก็ซื้อแบบนั้นก็ได้ถ้าเราไม่อยากมาเก็บแต่ถ้าเราอยากได้แบบ เหมือนแบบบ้านๆอ่ะ ก็มาเก็บด้วยกินด้วย นะคะ ถ่ายรูปด้วย <laughs> นะแล้วก็จ่ายตังค์นะคะนี่ ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ Pinja จะเก็บอีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงจะไปทำขนมเค้กดีกว่าวันนี้ไม่ได้ทำหรอกเดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ้าว่างก็เดี๋ยวทำขนมเค้กกันเนาะ เนี่ยค่ะ เนาะแล้วเดี๋ยวต้องไปชั่งน้ำหนักค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะกี่บาทนะ นี่เป็นถังเล็กนะคะทุกคนเดี๋ยวจะว่าเป็นถังใหญ่เป็นถังเล็กค่ะก็เก็บทีละลูกนะคะเก็บทีละลูก เนี่ยดู ตอนที่สุกใหม่ๆนะคะน่าจะเยอะแล้วก็ดกกว่านี้เนาะแต่ตอนนี้ก็คือคิดว่าใกล้จะหมดฤดูกาลแล้วมั้ง Pinja ก็มาทีหลังค่ะมาช้าไม่มีเวลาเพราะว่าเราไปเก็บของป่าอยู่เนาะ รีบเก็บจะได้ไป เที่ยวห้างต่อ โอ้ <laughs> โหโยนใส่เลย โอ้ยเก็บแบบเท่มาก เก็บเท่มาก โอ้โย ฉ่ำมดพอดี ฉ่ำมดพอดีเอาลูกหน่อยเนี่ยเอาลูกหน่อยใส่ลูกน้อยจะหวาน อันนี้เป็นลูกเล็กลูกเล็กจะหวานกว่า ลูกเล็กหวานกว่าลูกใหญ่ ไหนชิมดู ชิมเป็นกำสิ นั่นแหละ
นี่นะ
เอาทุกคนตอนนี้ก็ได้แล้ว2 ถังถังน้อยๆจ้ะ ป่ะเดี๋ยวเราไปเช็คราคาดูว่าเป็นราคาเท่าไหร่ค่ะทุกคนเนาะแต่ก่อนที่จะเก็บเขาจิชั่งถังก่อนเด้อเอาถังไปชั่งกิโลก่อนค่ะแล้วก็ ค่อยไปคิดผลไม้ส่วนที่เรากินเข้าไปในท้องก็คือไม่ชั่งน้ำหนักเรานะกินเท่าไหร่ก็ได้ค่ะทุกคนไป วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ นี่แหละมาถ่ายทุกคนดูอยากให้ทุกคนรู้ว่าผลไม้บลูเบอร์รี่สวนกับบลูเบอร์รี่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจะรสชาติแตกต่างแล้วก็ต้นก็แตกต่างใบก็แตกต่างแล้วก็สีด้านในก็แตกต่างค่ะเนาะสายพันธุ์นี้มีขายในประเทศไทยตามห้างสรรพสินค้าส่วนสายพันธุ์ที่ Pinja เก็บในป่าไม่มีในประเทศไทยนะคะ ไปจ้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ Pinja ด้วยนะ เนาะนี่ กิโลละ 10
Joo. Ja tämä on kilo 850 ja se on painanut.
Paino 0,168.
Mm. Mm.
<laughs> Elikkä kilo 700. Sanotaan niin. Ei kun 200 oli tää.
Ei kun tää oli 0,168.
No olipas hankalia.
ทั้งหมดนี่ก็คือ38ยูโรทุกคน38ยูโรโอ้โหแพงอะ เพราะว่า แพงอยู่นะ กิโลละ10ก็เท่าที่ Pinja ขายเลย <laughs> ก็แพงอยู่นะคะแต่ รสชาติก็จะแตกต่างเนาะ มาแล้ว38ทอน2ยูโร มามีกี่ตัว
Joo. No niin.